สวัสดีครับมื้อนี้พามาตกปลาหน้าดินครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศฝนสิตกครับ ขอบคุณครับ
มาติดตามเบิ่งกันนะครับมื้อนี้พรานเตอร์เพิ่นจะพามาตกปลาหน้าดินครับ เพิ่นบอกว่าข่อยเก่งครับ นี่บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนจะตกครับนี่ มื้อนี้ก็มากับสูตรเหยื่องัดวังนะครับถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับ ว่าจะได้ผลบ่นี่เด้อครับเหยื่องัดวัง ครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลา บ่ายสามโมงแล้วครับนะครับ โอ้ยติดป้อมบ่นี่ครับอยู่ปะ อยู่ปะเตอะ
ติดติดตัวนั้น
ปลามันอยู่ไหม
อยู่ เดี๋ยว
ก็หมุนที่เหรอ ปลามันดิ้นไหมนั่น
ดิ้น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  ดิ้น
ไหนดูผมจะจับดู เอาถือกล่องดูโอ้ปลาอยู่อยู่ครับ ปลาอยู่อยู่ครับนี่ โอ้โห ออกมาแล้วครับ เอาพานเตอร์หมุน พานเตอร์หมุนครับ เอามาเบิ่งกันครับฝีมือพานเตอร์ครับนี่ ให้พานเตอร์งัดเบิ่งครับ มาแล้วครับเอาหมุนมาเรื่อยๆ โอ้ตื่นเต้นครับ จับกล่องทายประทันเลยครับเอาพานเตอร์ อัดมันเข้ามาเลย โอ้ มาแล้วเด้อครับเอางัดมาเรื่อยๆอย่างงัดแรงเออค่อยๆดึง มื้อนี้มาหัดเบ้าเขียว งัดปลาใหญ่ครับมื้อนี้ เอาแล้วครับมันลากไปแล้วครับ หาเบิ้งตัวกันนะครับ เอางัดเลย ค่อยๆเออหมุนมาเรื่อยๆ เปิดเบรกให้มันด้วย ไหนเปิดเบรกตรงไหนตรงนี้ เดี๋ยวมันกระชากเอาหมุนหมุน โอเคครับถ้าเบิ้งกันครับ ตัวสีใหญ่บ่ครับ โอ้ตั้งกล่องมาทันครับเมื่อกี้นี่ กินยามที่เผือครับ อยู่บ่
อยู่
ฮะเบ้าเขียวอยู่บ่
อยู่ครับ
อ้าวอยู่ครับ เอางัดมาเรื่อยครับ
ดึงเข้าเรือ
มันสู้ไหม โอ้แล้วครับมาลุ้นเบิ่งกันนะครับ ว่าสิ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับ เอางัดมาแล้วครับไก่ไก่ไต่เรือครับ เอาเอาสู้แล้วเอาหมุนมาหมุนมาอีก ค่อยดึงมา โอ้ของ ของคันนี่ครับ ของคันนี้ครับเก็บคันนี้ก่อน ดึงแรงไหม
แดง
เอาแล้วครับ
นั่นนั่น
มาลุ้นกันครับโอ้เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว
เขาเบียร์วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดึงมันมา อู้สะบัดครับ
เขาเบียร์วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว นี่ครับ ตัวปลาครับ เอาย้อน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  นี่นี่ครับ ฝีมือพานเตอร์ครับนี่ โอ้ ตัวแรกครับตัวแรกมาแล้ว โอ้ สายพันธุ์พานเตอร์เก็บคัน ตัวคันล้มก่อน โอ้ย มันมานครับมันมาน โอ้ ตั้งตัวว่าทันเลยครับมันกินเบ็ด กินแห้งครับป่าแนวนี้ นี่ครับฝีมือพาร์เตอร์ครับนี่เอาถือหน่อย ตัวแรกครับตัวแรก นี่ ครับไซส์งามๆครับ เนี่ยสูตรยังครับพานเตอร์
สูตร
เหยื่องัดวังครับผม
เหยื่องัดวัง
นี่ครับผลงานของมือนี้ด้วยครับ เอาพานเตอร์ถือให้หน่อย ทำไมไม่ออก ติดเงี้ยง นี่ครับ งามๆครับตัวแรกครับหาเบิ้งต่อนะครับ มีผลงานอีกบ่ มันมันครับ เอาแล้วเอาเอาหมุนเอาอีกแล้วครับพาร์เตอร์ เอาแล้วครับ เอางัดมาเรื่อยๆเบาๆอยู่ไหม หมุนหมุนเร็วๆ มันย้อน อยู่บ่ อยู่บ่ หมุนมาหมุนมา
มันย้อนเหรอ
ไม่รู้หมุนเร็วๆโอ้ยตอดบางแห้งนึงครับเมื่อกี้นี่ อยู่ขึ้นจะรุดบ่นี่ ติดตามกันมึงครับ เอาพาร์เตอร์หมุนมาหนักไหม
อืม
เบาเลยเหรอ
เอาเอาติดอยู่ตรง
อ้าวมันอยู่มันอยู่อยู่เอาเอา ปลาปลาใหญ่มันอยู่เอาแล้วเดี๋ยวกลับพาร์เตอร์เอาอีกแล้วครับตัวที่สองครับ อยู่อยู่ครับ
มันย้อน
เอามาลุ้นกันครับ
อืม
เอาเปิดเบรกให้มันหน่อย เปิดเบรกเอามาเบิ้งกันนะครับ วันนี้พานเตอร์โชว์อีกครับ สิมีใส่บ่ครับถ้าเบิ่งกัน อยู่บ่
ไม่รู้
คือเบา
เบามาก
เอามันตามเบียดมาเอาหมุนเข้าไป โอ้ยมันหมุนตาม เปิดเบรกหนักเบาเกินไป เอาเลยครับ ติดตามเหมือนกันครับ อยู่ไหม
อยู่
อ้าวอยู่อยู่ครับ ตัวที่สองครับแต้มที่สองเงี้ยงัดวังนะครับนี่ ค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่าดึงแรงนะครับ
สู้อืม
โอ้สูแล้วครับมันสูแล้วครับ เบาๆมาฝึกไหมครับ หลังจากงัดปลาลุดไปครับโอ้โอ้โอ้ ดึงแห้งครับ โอ้ดึงแห้งครับ เอาแล้วครับคันโกงเลยครับ เอาคันโกงครับ ค่อยๆครับ ดึงให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อยก่อนครับ ให้มันเหนื่อยก่อนโอ้นี่ครับลิ้นแห้งครับปลาเนี่ยนี่ โอ้มีใส่อีกแล้วครับโอ้เบาๆเบาๆ โอ้ฝุ่นครับ โอ้ย เปิดเบรกให้มันหน่อย อ่า มาฝึกครับเด็กปั้นครับกำลังฝึกครับ เอาให้งัดปลาใหญ่ตัวที่สองแล้วครับนี่ตัวหนึ่งครับ เอาค่อยๆงัดขึ้น เดี๋ยวจะไปตักแล้ว เอารออยู่นั่นแหละ โอ้ เอาตื่นเต้นครับ ปลาใหญ่เขาครับโอ้ เบาๆเบาๆโอ้จวดๆเลยครับมันมันครับมื้อนี้ ฮึบ ไอ้ล่ะ นี่ครับ ตัวปลาครับ เอาครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยอู้มีใส่อีกแล้วครับ
สองตัว
นั่นตัวหนึ่งนะครับนี่ลามไว้ นี่ครับตัวสอง ฝีมือจากพานเตอร์อีกแล้วครับผมโอ้ โอ้โอ้ เกือบตกน้ำครับ โอ้มันหมานครับมันหมาน โอ้สุดยอดเลยพานเตอร์มันนี่ เอา มีใส่เอาพานเตอร์ จับปลาถือให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ปึ๊บ โอ้ก็บรรยากาศด้วยครับ โอ้ยก็จับตัวปลาออกมาโชว์ท่านผู้ชมหน่อย นี่ครับฝากผลงานในเด้อครับ กำลังปั้นครับ คลิปแรก งัดหลุดครับงัดแห้งเกินครับ ต้องฝึกวิชาใหม่ครับ โอ้ยติด เอายกโชว์ท่านผู้ชมหน่อยโอ้ยครับ ซ้ำตัวคนเลยครับนี่ มีใส่งามๆครับเอาถ้าติดตามต่อนะครับ ปลามิดเลยครับบ่เห็น มาตอดเหยื่อเลยครับ สำหรับไม้นี่มื้อนี้ก็ มีสองแต้มเท่าที่เห็นแล้วครับกับปลา อันนี้ติดผิดคิวมาตัวหนึ่งครับปลาหน่อยครับ ใช้อันผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยด้วยครับมันอาจจะคุกคักแน่ เพราะว่ามื้อนี้พาพานเตอร์เพิ่นมา หัด งัดปลาครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปลาหลุดไป บางคลิปแรกครับก็เลย สิพาเพิ่นมา ฝึกวิชาครับ ไหนสรุปผลงานมื้อนี้นะครับไหนพีเตอร์พานเตอร์ลงไปยกปลาให้ท่านผู้ชมมันเบิ่งนะ นี่ถ้าเบิ่งปลาเด้อครับ โอ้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  โอ้นี่ครับนี่ครับ ฝีมือของพานเตอร์ครับ หาอีกตัว นี่ครับ วันนี้ก็สองแต้มนะครับนี่ ก็ มีอหย่างแนะนำกะ พร้อมน้อมรับด้วยครับเพื่อจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับสายพานเตอร์พีเตอร์มีอะไรจะพูด
ฝากติดตามช่องโอ้นโต้น อีสานได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อืม <laughs> ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ